สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกิจ SPI กับเกม Minecraft วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ amory ครับ นี่ครับ เหมือน amory Us ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ และนี่คือ 2 สิ่งที่เราควรรู้ก่อนเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับ ไปดูกันเลย ไป อย่างแรกก็คือคำสั่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ที่อยากจะแนะนำก็คือขายอะไรดี คำสั่งในเกมนี้มีเยอะมาก เริ่มจาก Login Diary นี่อย่าลืมมา Login กันนะครับ ได้ของรางวัลง่ายๆ อันนี้รออีก 4 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมารับต่อ ต้องมารับที่ spawn เท่านั้นนะครับ คำสั่งที่ 2 Sell เราสามารถขายของได้หลายอย่าง ซึ่งต้องมาดู tax ก่อนนะ ซึ่งต้อง tax น้อยๆเนาะถึงจะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ถ้า tax สูงก็อาจจะต้องรอ refresh ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยครับตามที่ติด cooldown อยู่ตรงนี้นะฮะ อะไรขายได้บ้างมันจะขึ้นราคาบอกนะครับเนี่ย ขายได้ 191 ซึ่งราคาทุกอย่างมีขึ้นมีลงไม่มีการ fix นะครับ วิธีการเช็คไปที่ slash shop นี่มีขึ้นมีลงนะครับนี่มีขึ้นมีลง แล้วก็มีหน้า 2 มีแร่นี่ฮะมีม็อบ มีไม้ มีปลา มีบล็อก ซึ่งเราสามารถซื้อได้ด้วยนะ แต่ราคามันจะแพงมากถ้าซื้อตรงนี้นะฮะ สมมุติเราอยากซื้อเพชรเม็ดหนึ่งเนี่ย ซื้อ 3,500นะฮะ1เม็ด มีสต็อกอยู่ 43,000นะ ถ้าเราซื้อเรารีบเราก็มาซื้อได้นะ หรือเราอยากจะซื้ออะไรไปปลูก สมมุติเรายังไม่มีแคคตัสเราก็มาซื้อได้นะครับ นี่ซื้อต้นละ 40 นะ ประมาณนี้ ต่อไปเลเวล อันนี้สำคัญมาก คือถ้าเลเวลเราไม่ถึงเนี่ย เราไม่สามารถไป Nether หรือว่า DN ได้นะฮะ ตอนนี้ผมเลเวล 3 นะครับ ทุก 100 XP Survival จะได้1 Level Survival ครับ แล้วก็ได้ 10 XP เขียวด้วยนะฮะ ซึ่งเราสามารถอัพได้จากนี่ครับ Skill Collection Delivery Diary Rank Up ไปดูที่ skill ก่อน skill ก็คือการทำงานนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะนี่ นี่ฮะ ผมขุดถึงเวล 6 เนี่ย มันสามารถคลิกขวาแล้วก็ขุดเร็วได้ 10 วิ คือขุดไปเรื่อยไม่ต้องรับ quest อันนี้นะครับ เน้นขุดขุดไปเรื่อย เดี๋ยวเวลมันอัพเองนะฮะ งานอย่างอื่นก็ด้วยนะครับ ตัดไม้ก็มีนี่ไง ตัดไม้อีกนิดนึงผมจะได้ตัดไม้ทั้งต้นและต่อไปครับ collection อันนี้น่าจะง่ายสุดนี่ฮะ ก็คือเราต้องปลูกทุกอย่าง แล้วก็มีขั้นด้วยนะครับ เลื่อนหนึ่งขั้นก็ได้2 survival นะฮะ ก็คือทำทุกอย่างอ่ะ Melon seed นี่ไม่รู้มัน rank up จากอะไรนะ เออ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย มันติดอยู่ตรงศูนย์เนี่ย หรือว่าขวานห้ามมี fortune ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีผลไม้พิเศษปลูกด้วย โอ้โห เยอะแยะมากมาย เยอะแยะไปหมด ต่อไป Diary Quest อันนี้ไม่ต้องกดรับนะครับ นี่ สามารถมาดูได้เลย ครับหนังสือ 64 เล่ม ได้ 5 XP ด้วยนะ ผสมวัว 20 ตัว เผา kelp ว่ายน้ำ ทุบ kelp เออ นี้ทำทีเดียว 3 อันเลย ซึ่งเราสามารถ refresh ได้ด้วย แล้วก็อีก 4 ชั่วโมงมันจะ reset เห็นปะสามารถ request ได้ 3 ครั้งด้วย เออ อันนี้ก็ไม่น่ายากมาก อีกอันนึง อันนี้ Delivery นะฮะ อันนี้มันจะยากหน่อยแล้วก็ได้ XP น้อย แต่ว่าได้เหรียญเงิน ผมไม่รู้ว่าเหรียญเงินมันเอาไปทำอะไร เหรียญสีฟ้าๆ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ refresh ได้เหมือนกันนะ คลิกซ้าย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลเวล ซึ่งถ้าเราจะไป Nether เนี่ยมันต้อง Survival Level 5 เห็นปะแล้วก็ The End เนี่ย Survival Level 10 นะ ถ้า level ไม่ถึงก็อดไปนะ อันนี้ยังไม่เปิดเนาะ อันนี้เป็นโลกสร้างบ้านนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นโลกหาของ ซึ่งโลกหาของเขาจะ reset ด้วยเห็นปะอีก 40 นาที reset แหละ ของมันก็จะถูก reset เนาะ ประมาณนี้สำหรับใครที่จะ warp นะ WARP แนะนำว่าใครเข้ามาใหม่เนี่ยให้เข้าไปที่เว็บเพื่อไปรับ VIP ฟรีนะครับ นี่เว็บเติมตังค์มาที่ประกาศใช่ไหมอ๋อ ตอนนี้จ่ายผ่าน Shopee Pay Later ได้ด้วยนะอ้าวเรื่องอ่ะ ตรงนี้พาไปดูนะ แล้วก็ไปที่ Store ใช่ไหม แล้วก็เลือก Amory Plus เนี่ยฮะ รับฟรี 7 วันนะฮะ อย่าลืมมารับกันนะครับ คือปกติเวลาขายของมันต้อง warp ไป spawn ไง แต่อันเนี้ยเราสามารถ slash sell ได้เลยนะ ถ้าเรามีตัวนี้ตัวยศตรงนี้นะยศฟรี 7 วัน อะไรอีกที่น่าสนใจ slash ah อ่ะ ไปดู ah ที่นี่ก็มี ah ด้วย นี่มีอะไรขายมั่งดินปืนเยอะมาก ไม่รู้เขาทำฟาร์มดินปืนกันหรือเปล่าอุ้ยมีแพนด้าด้วย Nether wart ก็เริ่มมีแล้ว ไม่มีวิลเลจเจอร์ให้ทำฟาร์มวิลเลจเจอร์ไม่ได้นะอุ้ยอันนี้หมวกมี mending ด้วย โอ้โห ดีจัดอันนี้ 75,000ไม่มีตังค์ครับ โอ้โห แล้วมีนี้ด้วยเบคอน อ้าวเรื่อง โอเค ระบบ AH ก็มีปกตินะครับ ต่อไปอย่างที่2เนาะ ขายอะไรดี ให้ไปดูที่ shop ครับ สิ่งที่จะแนะนำให้ขายก็คือ นี่ฮะ sugar ไปทำเป็นน้ำตาล แล้วก็เมล็ดแตงโมเมล็ดแตงโม แล้วก็แร่เนี่ย แร่เป็นบล็อกแบบเนี้ย ขายแพงกว่าแบบอันเดียวนะฮะ แล้วก็นี่ copper เป็นบล็อก แล้วก็อันนี้ของเด็ดเลยถ่านที่ได้จากไม้นะฮะ ที่ได้จากไม้ ของดีเลยอันนี้ วิธีหาตังก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเลย Amory ครับ ใครสงสัยตรงไหนหรือมีเคล็ดลับอะไรในการหาตังก็คอมเมนต์บอกกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแวว ลืมบอกอีกอย่างครับ slash bank นี่ฮะ คือเซิร์ฟเนี่ย ถ้าเกิดตายเนี่ยของไม่ตกครับ แต่เงินจะหายครึ่งหนึ่ง เราก็เลยต้องเอาเงินมาฝากครับตรงนี้ ฝากไปเลย แล้วถ้าเราฝากเต็มแล้วก็ต้องมาอัพธนาคารด้วยนะครับ นี่ ขั้นแรกจะฝากได้แค่ 50,000 ขั้น2ฝากได้ 500,000 แต่ต้องจ่ายค่าอัพ 20,000 นะฮะ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะฮะ สูงสุดก็คือ 20 ล้าน จ่ายค่าอัพ 4 ล้าน <laughs> อย่าลืมมาตังมาฝากกันด้วยนะครับ แน่นอนข้อดีของการฝากก็คือนี่ฮะ ดอกเบี้ยออนไลน์ 2% ดอกเบี้ยออฟไลน์ 1% แล้วทุกการถอนเสีย 2% ครับ พูดง่ายๆก็คืออย่าถอนมั่วนะครับ ถอนมั่วเงินลดนะ แต่ผมไม่รู้ว่าดอกเบี้ย 2% เนี่ยมันคิดจากอะไร 1 วันจริง หรือว่า 1 วันในเกมนะฮะ ดอกเบี้ยเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแวว